ที่ทั้งสองคนจะต้องทำครับท่าแรกของเราคือท่า ท่า bok back แบบตัวแม่ครับ
แยปปี้ปั๊ปปี้โตส
เออ ถ้าพร้อมแล้วทำท่านี้ครับ bok back แบบตัวแม่ทำครับ ทำไว้เลยฮะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามมา
สาม
ถือว่าใจ ตรงกัน
It's a match.
เออ
อืม
ได้แล้วนะท่าแรกได้แล้ว
ได้แล้ว ได้หนึ่งคะแนนละ
ง่าย หรือง่ายไป
อ่ะก็กำลังดีกำลังดีกำลังดี
โอเคท่าต่อไปฮะขอโจทย์ที่สองครับท่า โมหูแล้วนะ อยากรู้ว่าโมหูแล้วนะของหลิงออมจะเป็นยังไงโอ้โหดูสีหน้าดูสีหน้า ดูสีหน้าเตรียมตัวโมหูแล้วนะนับหนึ่งสองสามหันหน้ามาเจอกันฮะ
ครับ
เหมือนปะ
โมโห
ถือว่าเหมือนปะ
โมโหเหรอ
เหมือนไหม เหมือนไหม เหมือน
อ๋อ
เหมือน
ก็ได้อีกหนึ่งคะแนน
ใช่คนหนึ่งกอดอกคนหนึ่งปล่อยมือเหมือนไหม
ไม่แต่ทำอย่างนี้เหมือนกันไง
แต่หน้าเหมือนกันไง เออโมหูแล้วนะโมหูโมหูโมหู โมหู โอเคสองคะแนนครับทุกคน ท่าต่อไปท่าที่สามนะ
ครับ
ท่าที่สามแล้วนะ ท่าที่สามคือท่า
ถ้า
โอ เอ็ม จี
Oh my god
Oh my gosh เออ
Big Spike จอกจอก
Oh
ไอ วาย เออ
Oh my gosh นับหนึ่งสองสาม Oh my god อยากรู้ว่าตอนที่ทำ Oh my god อะตอนทำ Oh my god พอหันมาแล้วมันมัน Oh my god เนอะ
My god
พอหันเห็นหน้ากัน Oh my god ความรู้สึกคืออะไรอะ
แบบ
อันนี้คือแบบสวยไงแบบ อันนี้แบบ
เหมือนไหมสรุป เหมือน
เหมือน
เหมือน ต้องเล่นเกมต่อไหมฮะเนี่ย เล่น
ก็เล่นต่อ
สามคะแนนครับทุกคน ท่าที่สี่ท่าที่สี่ขอดูท่าที่สี่ครับท่าที่สี่คือท่า ขอเถอะนะขอร้อง ขอเถอะนะขอร้องถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามขอเถอะนะขอร้องโอ้
ทำไงดีอ่ะพี่พี่รู้เราก็รู้ใจเขาซะอีกเหมือนกันอีกเลย
นะ
เออ
ครั้งเนี้ยทีมงานไม่ยอมส่งสัญญาณอืดมาเลย
จริงเหรอ
คือไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนยังไงคะ
คนหนึ่งยกมือไหว้ไง อีกคนหนึ่งกำมือไง
เอาเหรอ
ใช่
ไม่นะ
แต่ inner เดียวกัน เหมือนไหม แล้วทีมงานที่กดออดตะกี้ทำยังไง ไม่เชื่อ โอ้โห sound effect จัดเต็ม
เหรอ
โอเค ทุกคน
แต่เอฟเฟกต์เหมือนไลฟ์ขายของแล้วเจ๋งว่ะ
เมื่อกี้สามข้อได้แล้วใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าสี่ข้ออ่ะก็คือจบเกมเลยไง ใช่ไหมมีทั้งหมดแปดข้ออยากดูต่อไหม สรุปเหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนละ
ถ้าเหมือนได้สี่ข้อจบเลยนะ เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
โอเคต่อไป
ไม่เหมือน จากที่ผ่านมาทั้งหมด
อยู่ดีๆก็ไม่เหมือน
โอเค น้องออมพร้อมไปต่อไหมฮะ
พร้อมไปต่อ
พร้อมไปต่อฮะ ถ้าพร้อมแล้ว ข้อที่ห้าครับ ขอดูท่า ง้อนะตัวเองคืนดีกันนะ จะเป็นยังไงฮะทุกคน
อ่ารู้แหละอันนี้แน่เลย
เออเดาใจกันนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามคืนดีกันนะ
นี่
ไหนใครบอกเราทะเลาะกัน หนูไม่เลิก
คืออะไรอ่ะ คุณที่นี้แบบเคยเห็นละ
ใช่ ไม่เพราะมันจะมีแบบ บางคนบอกว่าเราอะทะเลาะกันหรือเปล่า
อ๋อ
เขาก็เลยให้เราพูดว่า หนูไม่เลิก
หนูไม่เลิก
เหมือนไม่เหมือน แต่ไม่เล่นต่อแล้วนะ ถ้าเหมือน เหมือนไม่เหมือน ขนาดสัญญาณติ้งเขายังบอกไม่เหมือนเลยอ่ะ
โอ้โหชัดมาก
คือนี่คนกดปุ่มเป็นสาววาย
งั้นไปต่อท่าต่อไปครับ ท่าที่หกครับ ท่า mini heart ครับ mini heart ของแต่ละคนจะเหมือนกันไหม นับหนึ่งสอง สาม
basic basic
ติ้ง
มีแอบส่งสัญญาณ basic basic ใครได้ยินบ้าง
ไม่มีได้ยินเหรอ
ได้ยินปะเหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือน ทำยังไงก็ไม่เหมือนตอนเนี้ย
ไงดี
จะให้สามคะแนนก็ให้มันเถอะ ให้มันแพ้แล้วก็โดนลงโทษใช่ไหมล่ะ
ข้อเจ็ดละข้อเจ็ดละ
เอาเขาเจ็ดแหละอีกสองอีกสอง
ข้อเจ็ดละ ข้อเจ็ดละท่า signature ของหลิงหลิงคอง
อ๋อ
ขอดูท่า signature ของหลิงหลิงคอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้ว
อยากเห็นน้องออมอ่ะ
มันจะกลายเป็น signature ตอนไหน
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไม่ใช่
ท่า signature หลิงหลิงคอง นับหนึ่งสองสาม
เจไม่ทำเจไม่ทำ
ทำเร็ว
หนึ่ง
เพื่อนเนี่ยหมื่นสองร้อยคนนะพี่
อายเขา นี่โอเคหนึ่ง
อะไรนะ ขอทางนี้หน่อย ขอทางนี้หน่อย
อย่างนี้เหรอ
signature หลิงหลิงคองฮะ ยอมเหรอ ไม่ยอมอยู่แล้วเพราะแค่ข้อเจ็ดเอง
ใช่
มีข้อแปดถ้า signature น้องออมฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว
เรา
มีด้วยเหรอ
ไม่มีนะ
ไม่รู้ล่ะ
มีเหรอ
ไม่รู้ล่ะ วัดความรู้ใจ วัดความรู้ใจ
อะไรนะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
อ่ะมีท่าหนึ่งมีท่าท่าหนึ่ง
ฉันรู้สึกว่าไม่รู้สึกนี่รู้สึกว่าไม่ใช่
ประเด็นคือท่าเราเองไหม
เธอนึกออกไหม
ตอนนี้ไม่มั่นใจแล้วนะ
เออ
เธอคิดออกไหม
ฉันฉันเห็นเห็นท่าหนึ่ง
อ่ะขอดูขอลองขอลอง ขอลองอ่ะหันหลังชนกันฮะหันหลังชนกันข้อสุดท้ายนะครับทุกคน ถ้า signature น้องออมครับ ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามจริงจริงใช่ใช่
นี่ก็เห็นทำบ่อย
ใช่ใช่
เมื่อกี้ก็ทำ
ใช่ไหม ใช่
เธอรู้ไหมฉันคิดท่าไหน
ท่าอะไรอันนี้คือไม่ได้ทำนานแล้ว
ใช่
คุณไม่มีสิทธิ์มีสิทธิ์แล้วค่ะ
นี่พูดแบบนี้พี่เขาน้ำตาไหลแล้วนะนี่นี่เขากรี๊ดจนน้ำตาไหลแล้วนะ
โป๊บ่อย
โอเค จบแปดข้อ จบแปดข้อ ถือว่าผ่านส่งเสียงกับLingOrm ครับ โอเค